สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันจันทร์ตอนเย็นๆนะคะ ทุกท่านก็มาทักทายนะคะ พูดคุยกันนิดนึงนะคะ ก่อนนอนนะคะ ทุกท่าน วันนี้แอดนำแนวทางดีๆมาฝากนะคะ ของ อ่าเลขพ่อขายเกลือนะคะ เด็ดมาแล้วนะคะ ทุกท่าน ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกท่านไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ มาแล้วนะคะ เลขพ่อขายเกลือนะคะ ทุกท่าน เด่นมาแล้วนะคะ เลขพ่อขายเกลือ สิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งแปดห้านะคะ เลขเด่น หนึ่งแปดห้านะคะ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสอง สองห้า ศูนย์แปดนะคะ สองเก้า แปดหกด้วยนะคะ ทุกท่าน สำหรับแนวทางของเลขพ่อขายเกลือนะคะ ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ทุกท่าน แอดก็ได้อ่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบหกทคนะคะ หกเจ็ดนะคะ เลขพ่อขายเกลือนะคะ ทุกท่าน ระวังเก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะ ทุกท่าน หนึ่งแปดห้าตัวเด่นนะคะ ก็ต่อไปแอดก็จะพามาดูเลขสนามบินน้ำชุดนี้นะคะ ข้าวดีนะคะ กลุ่มสีดำๆนั่นคือแนวทางที่เข้านะคะ ก็งวดนี้ก็ สามสี่ สามหก สามเจ็ดนะคะ ทุกท่าน สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ด้วยนะคะสิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะ มาดูเลขใบฟ้าพารวยนะคะ ทุกท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะ ของออกรกาฬสินธุ์นะคะ สิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ของใบฟ้าพารวยนะคะ ขออภัยด้วย ของใบฟ้าพารวยนะคะ ทุกท่าน หนึ่งแปดสี่ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้านะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะ ทุกท่าน มาดูเลขอชายแดนนะคะ เข้าดีนะคะ ทุกท่าน อชายแดนก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ เลขติดบนนะคะ สองเจ็ดแปดศูนย์ สี่เซียนนะคะ สองสี่ห้าหกนะคะ จับคู่ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แปดห้า แปดสี่นะคะ มีแค่สี่คู่นะคะ หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดห้า แปดเจ็ดสี่ แปดแปดห้านะคะ หลักร้อย หกและแปดนะคะ ทุกท่าน หลักร้อยมีหกและแปดนะคะแนวทางของอชายแดนนะคะทุกท่าน ขออภัยด้วยกล้องไม่โฟกัสนะคะ เจ็ดห้าเจ็ดสี่แปดห้าแปดสี่นะคะงวดที่แล้วก็เข้าสี่สามนะคะทุกท่าน แอดก็นำมาฝากงวดที่แล้วนะคะ ส่วนเลขล่างเม็ดเดียวนะคะของแอดนานะคะมาแล้วนะคะเด่นเก้าล่างวิ่งล่างนะคะสิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกท่านเก้ามาล่างนะคะของแอดนานะคะทุกท่าน ของคุณน้ำหวานนะคะก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่านของคุณน้ำหวาน แอดก็จะพามาดูแนวทางต่อไปนะคะทุกท่าน ขออภัยด้วยนะคะหาเลขอยู่ขออภัยด้วย มาดูแนวทางเลขท้ายนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ ของแอดอภิโชคนะคะงวดที่แล้วเข้าสามและสี่งวดนี้นะคะเด่นศูนย์สี่แปดเก้านะคะศูนย์สี่แปดเก้าในนี้นะคะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะทุกท่านเลขติดบนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มาทักทายนะคะพูดคุยกันนะคะทุกท่านก่อนนอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะพรุ่งนี้มาดูมีเลขอะไรเด็ดๆนะคะแอดก็จะมาลงให้เหมือนเดิมนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ